พามาเหงือกหัวจะเอื่อยบ่
ท่งดงเลย
บ่จัก
หัวแล้วกู
บ่จักยังหายจากหัวพี่น้องเอ้ยอย่าให้บาปเด้อยังว่าหัวควรพี่อ้าย
พวกดงลงมา จนมันดึงมันถก
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ดึงหมดแล้ว
ดึงแล้วนะมันค้อนเบิดแล้วมันค้อนช้าจะดึง
แลบลงได้
เขียนเธอว่าอะไร
ก็จะบอกไว้ก็ฮักกูได้
แขนหัก
ย้ำมาอีกที่พอมั้ง
กูยังแลนไปเบิ่งทำอีกกูก็ยืนหัวอยู่นะเนาะห้องพงดงหมด
ก็อร่อยไปเอไปขึ้นอยู่
บ่แม่นก่อนสิหัวน่ะของลงฐานนี่
หาแล้วเพิ่นว่าคันลงคันข้อหักนั่นคักเพิ่นว่าตายไปเลยเพิ่นว่า
สิเอ้ยก็กูจะยืนหัวน่ะสิว่าได้จ้ะพวกรถกันรถขึ้นคันหน้าเนาะถ้าได้วิทย์หน้าตัวเองทำได้มันขึ้นคันหน้าแล้วมันก็ต้นปุ๊บลงรถน่ะเด้
มีอยู่
ข้าวชุบเจ้าบอกกินบ่
ก่อนแล้ว
ลุงกินแล้ว
บ่กินมาแล้ว
ยืดใหญ่ป้าป้อน
มันไข่มันเป็นเก็บ
มันอยู่ในขอ
มันหักพวก
แน่ น่าใช่
ตีมึงอยู่หัวปูมือดีมือ
ได้อยู่
ใส่เบิดบ่แต่มันทบซื่อ
มันขลุยมันขลุยบ่ถ้ามันหักนะมันหย่อนแล้วมันขลุยมันขลุย
ๆซอกมือ
ไปจนค้อนเบิ่งคอยว่าจะมือ
มันขโลยอะไร
ขลุยไปเอาเสือดำมาห่ม
ยังมัน
เอาไปกินฉุกสิ
จนเสียงดังปวดเลยเนาะ
เอาแต่เจ้ามันบ่จบ
เนาะเป็ดกันมันสมเอาใส่
ผู้หนึงเลย
สุด ยังเว่าโทรศัพท์ล้างมือผู้หนึ่งนั่น
อ้าวกินได้
คุณอยู่กอกคุณ
มันไปเฮียนมาคืนนี้เลยมันบอกกินข้าวก็ได้
จะมองอย่างข้าง
ดีแล้วมันยังมาหมัดขาวน้ำไหน
มันเป็นงานกว่ามึงอีกมา
โอ้โหเฮาเบิดตอกมัดหนึ่งคนไหน
ออกหมัดหนึ่ง
ลูกกูเดี๋ยวให้ก็เบิดต่อมาหนึ่งบ่ถูก
เบิดตอกมัดหนึ่งคนไหน
เบิดสองมัด
ห้ากับเบิดตองหมัดหนึ่ง เอามือแรงก็เอาอีกหมัดหนึ่งเนาะ
มือแรกเอาอีกมัดหนึ่งพอ
ให้มันเบิดเด้อมือแรงนะหมัดหนึ่งนะกูก็สิหมัดให้หมัดซี่ใหญ่แน่
หาหยัด
ลองเลยเฮ้ย
ไปหาหยัดจิ้วกับปูน้ำแล้ว
มันได้เส้นหนึ่งกันเนี่ยนี่ประมาณหนึ่งแล้วนะเอาอีกเส้นหนึ่งแน่นี่
เขาก็จ้องรถบ่ รถตัวนั้นขึ้นสิบ่เครื่องครับ
เออก็สิบ่เครื่องบ้าสิว่าบ่เครื่องได้มันยาวนี่ก็
ได้ป่ะ
ให้ยาวกับมันเป็นขาวเกี่ยว
ก่อนได้ป่ะสหายสอบ
แต่ว่ามันผัดสันอันนี้มันเต็มโหลดย้อนเพื่องตัดซื่อๆได้
เนาะ
ปีกายนี่ก็ได้แต่19สอบ
ไปว่าเฮ้ยแม่จะบอก
19หรือ29
29สอบปีกาย
ว่าเก้า
ปีนี้กับปีแล้วตัวได้งาม
เอา29มาใส่อยู่42อยู่ดิ
ปีแล้วนี่มันตายอัน นั้น
ไล่
ได้ 75 สองถุงนำ ปีกายนี่ 75 คันบ่ได้ 75 น่ะบ่รู้
ไร่หนึ่งสองสอบ
บ่กินสิร้อยมาแม่
บ่เอาอันนั้น
มากินข้าวลูก
มันบ่เฮ้ย
ยามมึงอยากจั่งกินค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้อันนี้เนี่ยเอามาปลูก
เออ มึงสิเมือบ่
ปลูกข้างกัน
ข้างโต๊ะมานี่
เออ ปลูกบ่อนบ่กอง
นี่ไม่ให้หยัง
ตัวมันถึงกับหัวหลับ
ใส่ แต่ละร้านมันก็บ่เผ็ด ว่าอยู่ที่นี่นะ ไปสิกินข้าวฮ้อนจู
โอ้ย
เอามาเลยแล้ว
เอา เขาสิไปตัดอยู่ไสน่ะ
ตัดอยู่นี่แหละ นี่แหละ
ไปคือพากันขี่รถ
ย่างคนเขาซอย อยาก
กินนะ มันกินอยู่
คนกว่า
บ่ว่าที่สิตัดทางอื่น
ฮะ นี่ว่าเขาสิไปทางใหม่แล้วน่ะ
สดกิน
ทางใหม่บ่ แม่นบ่ แม่นเขาไปสอบ
บ่ บ่ รถจักรเขาแบกมาได้อันนั้นน่ะ
ตัดเขา
ไปเทศบ่
จักรเขาแบกมา
เออ เล่นน่ะนะลูก เอาเลย ครับ โอ้ย อย่าไปตัดทางบ่เตี้ยเด้อ
เขาไปทางนั้นเด้อ
อย่ามันบ่แล้วบ่
เขามันใหญ่โพดทางมันเนาะ
อันนี้เอา
กินมันนี่กับพาน้อง
ทางมึงคือบ่ลงมานั่งพี่ไก่ โอ้ย
มันบ่ได้นั่งตักพ่อ มันสิกินข้าวอิ่มบ่ ก้มจะนอนกะแวบดอก มันขลุยซื่อ
ๆ บ่ก็จะลงไว้ เอาขี้มาเด้อ
เอิ้นเว้าเล่นนะ
เอา เอิ้นมึง เอิ้นมึงเมือหาขี้ม้าขาวนำทางของเด้อเอิ้น เอากินข้าวอยู่กะว่า
คันหน้านะครับ
เอามาใส่ในผ้า
บ่ เอามาห่มเอิ้น มึงเห็นน่ะอีหลีได้เอิ้น เอา
เอา ก็ยังเอาอยู่ในคันหน้ามึงเขาลงเกี่ยวข้าววานเนี่ย
ใส่ในผ้า
บ่บอกกันจะว่าบ่ยังว่ากินง่ายอยู่
มันบ่มีหลาย
ในหม้อเด้ตวน บ่วงเอาไปตักให้แน่ ตักให้บักหำนั่น
ตักหยัง
กระตุกบุกกระเดียวนั่น
สิเป็นเป็ด เป็นเป็ดนี่ มาเว้าผู้ชาย
กิน กินเบิดสองตีนเด้อหา มาขยันขาเป๋
กินแห้งก็สิมัดเข่าท่า
ฮะ
กินแห้งสิมัดเข่าท่าวะ
อันนี้ยาสละ ยาซด
จงไว้แม่ก็พอ
ตีนเป็ดนั่น
เออ ตีนเป็ดนะ
กินแล้วมันสิมัดเข่าท่าวะ
แซ่บอีหลี
มันเอาตีนเป็ดมา
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ หมักแซ่บ ต้มเป็ด สดๆ
ไก่มันกินลายแล้วมันได้เบี้ย
ดูมากเก็บผักมาให้นะ พูดมาเบิดรถแถวนั้น
นี่เด้นี่นางใบติ๋วใบเตอเออใบอันจิกใบหยัง
ผมไปเอากาดมากินกับลาบ
เฮ้ยทางล่างตัวก็มีเฮ้ย
เก็บไว้ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อแต่ไหน
มันขันจบเบิดไปแห้ง เก็บขันจบเบิดจังจะมือเก็บก็มัน
ตลาดบ่มาบ่มักทั่วนะเบิดเบิดตวน
ตัวเอ้ยเอามาทัวมาเขากินกับลาบนะ
ว่าแดดเริ่มจะออกเด้อ
มันบ่แดดดอก พอแต่สำนียันแต่พ้นมา
มันเบิ่งเป็นหลวงทุกเนี่ย
เอาอยู่เลย
มันกูมีหลายชิ้นนะ
เอ้าก็ได้ขึ้นมาปลูกไว้ไข่อยู่ได้
กินหอดเอาเนี่ย
เออนี่หมกถั่วดำ
โอ้ยเขาเอิ้นมาถั่วปี้ห้
นี่หมกถั่วดำบ่นะ
ตัวเลย
นี่หมกถั่วแดง
ำถั่วปักช่องบ่ได้นะ
บ้าตวนนะอย่าบังกล้องติ
โอ้ยดีเลยมันแพงมึงมาต้มกินเลย
มาต้มเฮ้ย
โอ้ยคือเหี่ยวบ้านไอ้ตัวน่ะ
เฮ้ยมาต้มกับลูกมึงเฮ้ย
บ่ได้จงว่าแฮนบ่อีร้อยนะ
บ่
น่าอันนี้ยัง
มาข่าวแล้ว
ช่วยเขามาให้กูกินกินมาช่วย
โอ้ย ก็คือสิช่วยงั้นมึงก็ผูกเขา
เดี๋ยวว่าจะคิดเขาห้อง นึกแล้วมันได้มาไหมล่ะ
มือแรงกับบ่ต้องหนึ่ง
เฮ้ย
ลืมกูก็ลืมปาก
มึงนี่มันก็เบิ่งอื่น
มันไปอีกกระทึกหน้ากูก็ ลืมปากเก็บไปเลย กูก็ลืมแต่การกูลงไปกูห้องใส่ไม่ได้กูลืม
อันเป็ดบ่มีไตกับตับแต่ว่ามันตาย
ขนาดป้า
คนหาคนหาช่องเถื่อ
โอ้ทำบ่เออ
กูลืมบอก
ร้านไปแซ่
อยู่ในพายบอกวายเกี่ยวเขาจากที่เก็บที่จ่าย
ลงไป ได้ลงไปเอิ้นบอก
บอกมันเก็บ
กูก็ลืมบอกยังว่ามื้อเช้าจะเก่ากูขั้นปาก แต่เก่าลงไปเลยกูห้องบอกโลดกูจะไปเกี่ยวเขา
มันก็ยังคือกัน คือกันแล้วก็มันเอื่อย
มันลืมเห็นนี่ได้สิ กะมันสิกัน
สามารถเก็บ
ปั้นมือได้ไหม
อื่น
ปั้นมือแล้ว
พอสอบหนึ่งได้ไหม
โตก็หนึ่งไปกิน คือขาย
โอ้ยไปเอาไห้มันซองรถนะ
เชื่อไปหมดแล้วแต่ซูซิมีมาขายเจาะหนึ่ง
บ่นั่นมาไปซองรถล่ะ อันนี้กระสอบนะเอ้ยเอามา30จอบผม หรือว่าสิเอาไป10ก่อนก็ได้ไปไว้ใส่ข้าว
สอบเนาะเขาไม่ว่าเอาเขาเฮ้ย เอา
มาแล้วมา
นั่งดีๆนะล่ะเอ้ย โอ้ย
อยากกินกับบ่ฮอดชูแล้วเอ้ยพอดีเบิด คนหลายคน
มีอยู่ได้หม่องขาย
จะแม่นมาพาดจะจอก
เอาหอย บ่
เคยเห็นบ่
อ้าบ่เคยเห็นชาวแดมหนุ่มคิด
เศร้า เออเศร้าเศร้า
มาให้มันแล้วเด้อ มื้อแลงน่ะมา ให้มันแล้วเด้อ โอ้ เออ หาฮอดซองก่อนยังว่า ให้ฮอด 10 มาไว้ใส่ข้าวมื้ออื่น
เราให้พ่อ
ปิดด้วย
ปิดด้วย หาฮอด 10 สอบพุ้น ไปซื้ออยู่ฮ้านเอื้อยแสงบ่จัก
หมู่ว่าพี่เขาก็มาแล้วเนาะ
ฮ้านเอื้อยแสง
อย่า
อย่าแล้ว มื้อเช้ากินข้าวบ่อิ่ม เมียน้อยโทรเอา ไป จะกินฮอด 5 ค่ำอยู่บ่กับซุปเห็ดบด เมียน้อยโทรเอาแล้วก็ต้นเที่ยงแล่นแล้วก็ไปล่ะ อีเอื้อยโทรพี่น้อง อีเอื้อยโทรหา มาท่อน คุณอาเอามาท่อน
โทรไปหยัง
เอา เขามาจดสำมะโนให้เด้
ลบนะจู
เขาก็มาแต่เช้าอีหลีเนาะ
กูน่ะกำลังกินข้าวเช้าเฮ้ย ว้า สุเพิ่นพากันมาเลย
มาบ่อิ่มก็กินน้ำละลายเอาเด้อล่ะ
เอาน้ำมาก่อนติล่ะ ไปต้ม
จะเคยน้ำอยู่
บ่ อีตวน ตับไตไส้พุงมันไปใส่ โอ้ย บ่ซอยลาบใส่
บ่ทันได้ผ่า
จักแพงไว้เฮ็ดสังบาดนี้ กูละหาตับกับไต
นั่นน่ะ
มาแล้วบ่ได้ฮิแล้ว
พี่น้อง <laughs> กระสอบขาด เขา <coughs> พี่น้อง พี่น้องยายแปรเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาสู
หันยายแปรน่ะได้ละได้ กระโตกสวยขาวน่ะ
โทรศัพท์เด้อ มันไว้ใช่
พอไปจุถิ่มเลยตัวเอ้ย นี่น้ำข่อยนี่
มันสิยันเข้าปาก
เอาไปลง เอาไปลง
ลุงใบนะ
เครียดแล้วบ่เอา
ฝากซื้อเลขตัวนี้
เท่าไหร่นะ
ตัวเดียว
เอา
14,000
เอามาแต่ไส
จากแล้วตัวเดียว 49 เลขควาย
เลขเวียด เวียดตอนจักโมงบ่นี่
7 โมง
7 โมงบนเลย
ล่าง เราบ่เอาตัวบน
14,000 ผู้ โอ้ มันคือมาเน้น
จะซื้อหลายเด้อซั่น ซื้อหลายบ่ได้ คือก็บ่เอาซั่น
คือตัวเดียวเอง
มันออกมันเด้อเนาะ มันออกเลขควายบัดออกฮู้อื่นมันเด้อเนาะ
บ่เกี่ยว
ยำเลย
มันก็ซื่อขนาดนั้น
เอาอื่นก็บ่เอานะ ได้หูเดียว
เอิ้นกินไปถอดเอิ้น
มา มา เข้ามา
เอาเยอะ เอาเอิ้นเอ้ย จ่งไว้ให้แม่มึงหน่อยหนึ่ง พอบ่ เอาพอซะ
พอแล้ว มามันบอกว่าจะกินสามคำ
ไก่สามคำ ไก่สามคำเลย
หาก็ได้คำหนึ่ง
นะ อันนี้ ลุก เอา ยืน
โคมหม้อซะเด้อเด้อ
นั่งลง นั่งลง